การจะเห็นปัญหาก็ไม่ใช่ง่าย การจะรู้ว่าอะไรเป็นปัญหา ยังไม่รู้แม้แต่ปัญหาแล้วการแก้ปัญหาจะมาได้ยังไงถูกต้องไหม ดังนั้นโยมต้องรู้ปัญหาก่อนดังนั้นอริยสัจสี่จึงเริ่มที่ทุกขสัจต้องรู้จักทุกข์ก่อนใช่ไหม รู้จักทุกข์ก่อนว่าทุกข์เป็นยังไงปัญหาคืออะไรจะมาแก้ปัญหาปัญหาคืออะไรอ๋อปัญหาคือตายใช่ไหม เอาล่ะปัญหาคือตายแล้วตายมันมีจากอะไรตายมีเพราะเกิดอ๋อเกิดเกิดแล้วมีตัวอ๋อตัวมันพังมันเลยเป็นปัญหานี่ปั๊บ ปัญหามีขึ้นแล้วเอาละทีนี้เริ่มแก้ ตัวมายังไง นะตัวเริ่มจากชาตินะชรามรณะอ๋อ ตัวชาติมาจากภพ ภพมาจากอุปาทานยึด ยึดมาจากอยากอยากมาจากเวทนา พอใจ พอใจเกิดมาจากสัมผัสสัมผัสเกิดมาจากสลายตนะสลายตนะเกิดจากนามรูปนามรูปเกิดจากวิญญาณ ทั้งหมดเกิดจากไม่รู้ ไล่สายปฏิจจสมุปบาทได้หมดเลยเห็นไหมเนี่ย